อ่ะใครกลับไป
สวัสดีครับ วันนี้เรามาแคมปิ้งกันที่ Nora ห่างจากบ้านเราประมาณ หกสิบแปด กิโลเท่านั้นแหละ พาลูกมาเล่นน้ำ มาค้างคืน มาอยู่บ้านพัก บ้านพักใกล้ๆริมน้ำ ริมทะเลสาบ และแถวนี้มีที่เล่นสวยด้วย ลูกเวน ตรงนี้มันเป็นอะไรวะ
โอ้
อันนี้เป็นรถไฟ รถไฟเครื่องจักรไอน้ำ ฮัลโหล อยู่นี่เองเหรอ เดี๋ยวขอ ขอดูเอกหอยหน่อย อ๋ออ๋อ
ใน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 
ขอดูบรรยากาศความสวยงามของสนามเด็กเล่น
ใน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 ทำยิน
ข้างนู้นไม่เป็นไร สนามเด็กเล่นเขาสวยนะ ใหญ่ด้วย เมื่อตอนกลางวันที่เราผ่านมาคนเพียบเลย ตอนนี้เย็นคนกลับบ้านหมดแล้ว ใหญ่อะตรงนี้สวย เอ้ย ที่เล่นเด็กโคตรน่ารักเลยอะ
เอาลิสไลเดอร์ไปเอาวินมานี่เร็ว
ตรงไหนอะ
นี่ฮะ
สูงวะ
วินมานี่แก้ว
มามาเดี๋ยวเขาเอาตรงนี้ มาพาวินมานี่ มาพอพ่อไปงู้นมันก็จะมาอย่างงี้
ไม่เร็ว
เอาทำไมไหน มาไง
ไม่ยอมไป
มา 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 มาเลย มาเลย เอกมา มางี้เลยหัวโขก เดี๋ยวหัวโขก มาเลย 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 ระวังหัว เออ โอเค ไป
ไอ้ดูดูดูครับวิน
สไลเดอร์อีกแล้วครับท่าน
เอ็ดทัว
โอ้โห ไงเรา เขาเริ่มเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้ว ภาวินเริ่มเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วครับผม พี่วิน อ่ะ มันจะไม่โฟกัส
ไอ้ดูดูดู
หนึ่ง <laughs> อุ้ย ลื่นโคตรไวเลย อันนี้ลื่นไวมาก สังเกตพื้น เป็นเศษไม้เขามาทำ เด็กจะได้ไม่เจ็บ เจ็บจะได้ไม่ เขาเรียกอะไรอะ เจ็บไม่หนัก จ๊ะเอ๊ะ โอ้โห
ไอ้ข้ามอุโมงค์อุโมงค์
มันขึ้นข้างนั้นได้เหรอ ตรงไหนอะ
อุโมงค์นี่
แล้วจะขึ้นไปยังไง
ไม่ไม่ได้เขาอุโมงค์อุโมงค์ไปอุโมงค์ผ่าน
เดี๋ยวเราจะนั่งอันนี้กันนะครับ ไม่ต้องถ่ายค่ะ ไม่อยากเข้า
ไว้ก่อน
เฮ้ย อันนี้ดี ไม่ต้องเสียวลูก มันก็เสียวเสียววืดวืดเหมือนกันนะ เฮ้ยดีอะ ทำไมที่ House Bay ไม่มีอย่างเงี้ย ไม่เคยเห็นตรงไหนเลย
วินดู
เอ้ยอันนี้ดีอะคือว่าผู้ปกครองนั่งไปพร้อมกับ ลูกได้เลยอะลูกหลาน
วิ่งเขาล่ะ
ลูกเด็กเล็กแดง
วิ่งเขาล่ะป๊าป๊า
เก่ง
วิ่งเขาล่ะป๊าป๊า
เฮ้ยอันนี้ดีอะลูก โหสนามนี้สวยชอบจัง
นี่เขาล่ะป๊าป๊า
ไออันนั้นก็เหมือนอวกาศเลยอะ เป็นไงลูก
มาแล้วมาแล้วมาแล้วตัวเล็กนะ ให้ตัวเล็กเล่น
ตัวเล็กมันจะเล่นอันนั้นน่ะเด็ เอ้ยเอกอย่าตัดกล้อง เดี๋ยวแม่ลบก่อน อืมไม่เอาปรับปกติก่อนโอเค อืม เดี๋ยวภาวินเขามองมอง มึนหัวเลยวะ โอ้ยภาวินอันนี้ดีอ่ะแม่ชอบ นั่งพร้อมกันได้ อ่ะเดี๋ยวแม่ เอารถลงหน่อยโอเค อีกนั่งปะ หนุกดี
เขามาเขาทำแล้ว
โอ้ โอ้ยแต่อันนั้นอันตรายล่วงได้ รูกว้าง
Den här dubbelgungan. Korgen. Kan prova alla.
ภาวิน จ้าจ้า จ้าจ้าเหนื่อยยังลูก จะบอกให้ว่าวันนี้ภาวินยังไม่ได้นอนกลางวันเลย คิดดูแล้วตื่นตั้งแต่เจ็ดโมง แน่แต่จะเริ่มงองแงละ
เริ่มทรัดแล้วทรัด
ไป ไปหาอะไรกินดีกว่า โอเคครับ วันนี้ ขอ bye bye
เอาไปคอม
ขอ bye bye กลับบ้านก่อนแล้ว เอ้ยไม่ใช่กลับบ้าน กลับบ้านพัก ของเรา แล้วเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศอื่นๆมาให้ใหม่นะครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม โอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว bye bye ภาวิน hej då ก่อน Hej då ภาวิน hej då vinka vinka hej då
วิ่งกลางก่อนวิ่งกลางก่อน
ตาโรยหมดแล้ว <laughs> โอเคสวัสดีครับ